สวัสดีจ้ามื้อนี้พบกับสาวสาอีกแล้วค่ะ แล้วก็กับบ่าวเหน่งจ้ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สาวสากับบ่าวเหน่งนะคะ ก็จะมากินพาพี่น้องมากินลาบปลาดุกค่ะกับหมูทอดผักแกล้มก็สิมีอีหยังนะอ้าย
ส้มผัก
ส้มผักแล้วก็อันนี้ผักกระเดาค่ะพี่น้องค่ะขมๆเนาะอ้าย
ผักกะเดากินกับหยังก็แซ่บ
แซ่บจ้า
<laughs> เว้าหลายอย่าห่างนะพี่น้องบัดนี้อยากข้าวแล้วเพิ่งออกจากงานมา
ค่ะกินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ
บัดนี้ก็กินข้าวนำกันเนาะครับเนาะ
จ้ะ โดนๆได้กินข้าวนำกันเนาะเพราะว่าจะแบบหยุดบ่ตรงกันจ้ากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง FC ทุกคนค่ะ
ลุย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 เลย
ลุยจ้า
มา
เตรียมพร้อมจ้าข้าวเหนียวเด้อ
จิ้ม เอาเนื้อพี่น้อง หลาย เว้าหลายอย่าห่างแหละอยากข้าวเนาะ
ตุ้ยเด้อเด้ออ้ายหิว
<laughs> เอาเลยติมา
เอามา
คำใหญ่ๆพี่น้อง
แบบปลาดุกกินกับอันนี้แซ่บพี่เนี่ย
จับจ้ะ กินกับส้มผัก ส้มผักบัว
บักบัว หนาวพี่น้องมั้ยเนี่ย
ก็ใช่กับเอิญต้นหอมอ่ะ ไม่หรอ
ฮะ
ต้นหอม
ต้นหอม กินโชว์เบิ้ง ผักกระเดาจับ
ผักกระเดาขมๆ
ใส่มือเด้อพี่น้อง แบบเนาะ
ก็มือของกินเสียเลย
เนี่ย
บ่เคยมือของกินเสีย นะเพียงแต่ เมียอยาก
อร่อยครับ
ให้มากินน้ำมาทำไม
นั่นโดนเจอกันพี่น้อง
สาวสาวอยากให้มากินน้ำครับ ไม่แรงหรอก ต้องอยากเขาน้ำเลย จ้าพี่น้อง อร่อยหลาย
ผักกระเดาพี่น้อง
คนอยู่บ้านเขาบอก
ขมบ่อ่ะ ขมบ่
พอเดียว มัน คนอยู่บ้านทั้งเขากินทั้งกินทั้งเบาบ่บ่ว่าหรอกพี่น้องพี่น้องนะ เรื่องไหน อยากบอกความแซ่บให้พี่น้องฟังจังซี่นะ เรื่องแซ่บเลย โอ้ยเหนียวตุ้ยๆมึงพี่น้องมัน ปวด อ้าว
ขมเดี๋ยว
เนี่ย
เข้ากันเด้อพี่น้อง ผักกระเดากับลาบปลา
เจอแบบดอกเสด็จนะเนี่ย ครับ มนทายด้วย บักอำลำ
เอาโซ่เบิ้งโซ่พี่น้องเบิ้ง
ขมๆ
ว้า
เป็นไง เข้ากัน จับครับจับ
จะบอกได้พี่น้อง ลาบปลากินกับอันนี้เด้อ ครับ ส้มผัก เนี่ย
มา ปลาทู จับครับจับ มันอยู่น้อยใจละนี่ชิมมันแน่ทอดหมูนะ สาวสาลงมือเอง ซื้อหมูมาโลเท่าไหร่สมมุติ
100 กว่าบาท
ฮะ
120 บาทพี่น้อง
เนาะ ถามเพื่อนแล้วจะเพื่อนที่มันก็บ่คือกันเนาะ
นี่หมักแข็ง ขมๆให้กัน
จับ ตุ้ยเข้าไป บังเสด็จ
เผ็ดบ่ เผ็ดเพิ่นบ่ บ่มักเลย
เผ็ดมันแซ่บเลยเออ
ลูกโดด
ผมมักเผ็ดหรอวะ
ลูกโดด แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ
กินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บครับ
ข้าวเช้า
ไปไสก็บ่ได้ ก็เลยกินนอกสถานที่บ่ได้คือจั่งเพิ่น <laughs> ว่าสิกลับบ้านก็บ่ได้กลับพี่น้องเอ้ยยากนำโควิด นี่ระบาดรอบสองนี่แฮ่งแต่คัก ไว้วางแผนไว้กลับหลังปีใหม่ก็บ่คือ
ก็บ่ได้กลับ
บ่ได้กลับซ้ำ แล้วเพิ่นก็สิเรียงกะ กักตัวติกักตัวอีก
เข้ากันดีดี
เนาะ
ลาบปลานะ
จ้ะ สวกตาซะ
ก็ยังว่าขยับด้วย
เอากินกินนะ อืม แซ่บบ่
แซ่บจ้ะ
อืม
หนาว
กินข้าวโชว์เนาะ
อืม
จังว่า บ่เคย
อืม
อืม แซ่บ
อืม แซ่บกันนะ
ฟินเวอร์
จะเอาไปได้เลยเนาะ
อืม เก็บบักแข้งบัง
คมดีใช่ไหม
อืม
แซ่บ
บักแข้งหรือบักเขือพวง
มะเขือพวง
อืม
เริ่มสิอิ่มแล้ว
ฮะ อิ่มแล้ว อืม
อ๋อเบิดละ
อืม
ผักก็เบิดละ ไม่ได้ผักกันแล้วมันหลายคนพี่น้องกินมาเบิดดอก
อืมธรรมดา
มันชั่วบอก อิ่มยังอ่ะ
เข้ากัน หืม
อิ่มนะ
อีกคำหนึ่ง
สาวสาอิ่มมาเด้อพี่น้อง
อืม
อิ่มยังเพิ่นวะบ่ปากบ่เว้าหิวจ้ะเมื่อคืนบ่ค่อยได้กินข้าวกินน้อย ยามเช้าก็เลยหิว
อีกคำก่อน นี่นะอืม อ๋อ
อีกจังมา นักหลุมครับ
เข้ากันดีอำลำ อ๋อ
เดี๋ยวมัน อิ่มละพี่น้องคะแซ่บหลายมื้อนี้กับพาพี่น้อง FC ทุกคนนะคะมากินข้าวนำกันค่ะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
อันนี้
กดติดตามให้สาวสากับบ่าวหนิงนี่เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจจ้า
ครับผม ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับเป็นกำลังใจให้ได้สร้างสรรค์คลิปดีๆออกมาให้พี่น้องมึงเนาะ
แม่นจ้า ไหนค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า
<chuckles>